ห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็เส้นพหลโยธินเตรียมตัวลุกเป็นไฟใครมีที่ดินย่านนั้นเตรียมฟังข่าวดีเลยค่ะภายในปี เจ็ดหนึ่ง ไปดูกันนี่เลยอันนี้คือโครงการนะเมกะโปรเจกต์เลยค่ะ วันนี้เรามาดูห้องคอนโดลูกค้านะคะแอบเห็นตัวนี้เลยอยากจะเอามาอัปเดตกับแฟนเพจดูนะคะตัวนี้ที่เห็นคืออะไรเห็นไหมคะตัวนี้เนี่ยมันคือที่ดินของเซ็นทรัลพหลโยธินทั้งหมด สี่สิบแปด ไร่ค่ะห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเดิมเนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะตรงข้ามแดนเดลมิดเลยนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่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 ยคือแดนเดลมิดนะคะซึ่งจะบอกว่ามันเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ เซ็นทรัลนะคะกำลังจะพัฒนาให้ตรงย่านนี้เนี่ยเป็น shopping district เราจำกันได้เนาะเพราะว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเองเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาเช่ากับรฟทดังนั้นแล้วแน่นอนเซ็นทรัลไม่ปล่อยให้หมดสัญญาง่ายๆนะคะถึงต่อให้หมดก็ต้องมีก๊อกสองค่ะซึ่งตัวนี้เขาก็ได้รองรับไว้แล้วว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีการต่อสัญญากัน success จริงๆตัวนี้ก็ยังมีห้างที่รองรับการเติบโตในย่านนี้เพราะว่าหูเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะบูมทำเลเนี้ยมายี่สิบปีอ่ะเขาไม่ปล่อยหรอกนะทำเลตรงเนี้ยดังนั้นแล้วนี่เลยค่ะมาดักรอแล้วนะคะเซ็นทรัลพหลโยธินแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดแผนได้ต่อสัญญากับทางการไฟฟ้านะคะก็จะกลายเป็นว่าตรงนี้เหมือน shopping district ค่ะให้นึกถึงของตัว M Sphere นะคะก็จะเป็นแบบคลัสเตอร์ห้างที่ยิ่งใหญ่เลยดังนั้นนะคะใครที่อยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็โซนพหลโยธินเตรียมฟังข่าวดีได้เลยแล้วก็เตรียมรับความบูมของที่ดินได้เลยเพราะว่าตรงนี้โปรเจกต์เดียว สองหมื่น ล้านแล้วนะคะแล้วที่ดินตรงนี้เนี่ยมันดีมากเพราะว่ามันเชื่อมต่อระหว่างพหลโยธินกับเส้นวิภาเข้าออกได้สะดวกมากแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยและไม่ต้องพูดถึงทำเลนี้ชุมชนหนาแน่นคอนโดเพียบมีทั้งโรงเรียนหอวังมีทั้งศูนย์การค้าต่างๆแล้วก็มีแหล่งรวมราชการต่างๆมากมายรับรองว่า ห้าแยกลาดพร้าวเตรียมตัวลุกเป็นไฟและสำหรับใครที่สนใจความรู้ดีๆด้านการลงทุนอสังหาแบบนี้มีคอร์สออนไลน์ดีๆในช่อง เอฟ ดี เอ นะคะสถาบันสอนอสังหา เอฟ ดี เอ ที่มีคอร์สออนไลน์ต่างๆมากมายสำหรับนักลงทุนที่ต้องการประสบความสำเร็จในด้านวงการอสังหาค่ะ